สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลดาทุมดี และนางสาวจุลรัตน์โพสี ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่1/1 เสนอ คุณครูมณีกานต์ โคตรโสภา วันนี้จะมานำเสนอโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียน
สนฉัตรจัดเป็นไม้สนประดับชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกในปัจจุบัน เนื่องจากแตกกิ่งแพร่ออกเป็นชั้น ใบมีสีเขียวสวยงาม ลำต้นและทรงพุ่มไม่ใหญ่ เหมาะสำหรับการปลูกในกระถางและปลูกในสวนหย่อม ลักษณะลำต้นสนฉัตรเป็นไม้ขนาดใหญ่มีอายุนานหลายสิบปี มีลำต้นสูงมากกว่า 6 เมตรขึ้นไป จนถึง 45-60 เมตร ลำต้นที่มีขนาดใหญ่สามารถมีขนาดได้ถึง 1.5 ถึง 3 เมตร เปลือกด้านนอกสามารถแกะออกได้เป็นสะเก็ดบางๆ แตกกิ่งออกด้านข้างลำต้นเป็นวงรอบ 4-7 กิ่ง แต่โดยทั่วไปมักจะมีปริมาณ 5 กิ่ง ในแต่ละกิ่งจะมีกิ่งย่อยแตกออกตามความยาวของกิ่ง และจะโค้งขึ้นเล็กน้อยที่บริเวณปลายกิ่ง ใบของสนฉัตรแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มใบอ่อนที่แตกออกใหม่จะมีลักษณะโค้งเข้า มีสีเขียวเข้ม ใบมีลักษณะนุ่ม สีเขียวสด ขนาดประมาณ 1.5 เซนติเมตร และอีกกลุ่มคือใบที่แก่แล้วจะมีลักษณะปลายใบมีขนาดเล็กและแหลม ขึ้นเรียงซ้อนกันเป็นเกล็ดหนาทึบ และขึ้นเป็นเกลียวรอบกิ่ง อาจมีลักษณะตรงหรือโค้ง ขนาดยาวประมาณ 1-4 เซนติเมตร กว้าง 0.5 ถึง 1.5 เซนติเมตร โรคสนฉัตรส่วนมากจะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราต่างๆ อาการที่เกิดจากเชื้อรามักทำให้ใบสนฉัตรมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาล ใบร่วง บางครั้งอาจมองเห็นกลุ่มของราตามใบ ซึ่งมักเกิดมากในต้นสนฉัตรที่เติบโตในระยะแรก แต่หากต้นที่โตแล้วมักไม่เกิดโรค หรือเกิดมักไม่มีผลกระทบมาก การป้องกันกำจัดสามารถใช้สารเคมีป้องกัน และกำจัดเชื้อราฉีดพ่นทุก 1-2 เดือน โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่มีความชื้นมาก
ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ